บ้านแพง
ตอแลใจพันแพ้ง่าย หลอกลวงมาแล้วมากมายพี่นี้เป็นชายก็ที่เท่าไหร่น้อนา สั่งคนตอแลหลอกได้แม้คนที่รัก มันปวดใจนักเพราะรักเขาใจมองไม้ตายจริงๆตายจริงๆถ้าไม่แยกทางเพื่อนเชื่อนางตอแลที่โก น้องใจสั่งก็เป็นคนทางก็จะได้เจ้าไตน้องใจสั่งก็เป็นคนทางก็จะได้เจ้าไตไปหนังทับไปไหนใจเจ้ากำลังลิงน้องก็กิ้งละวันเป็นในบอนตอนนี้คือใจนางสร้างต่อเลเท ต่อ เล ใจพันแพ้พี่ เพื่อเธอฉันต้องนอนกำคืนจะควงชายอื่นโดยไม่ซ้ำหน้ากัน บอกว่าฉันชังแต่เห็นเธอดังเปรียบดังรองเท้าพอทูนิ่งเช้ากูนิ่งเก่าก็เปลี่ยนไปพลัน สมองของเธอฉันตามไม่ทันปวดหัวทั้งวัน เพราะคนตอแล เป็นคนแพ้มานั่นนั่นไปนั่นอะไรให้เมื่อยเป็นคนแพ้มานั่นนั่นไปนั่นอะไรให้เมื่อยพวกก็ไปบังบังแล้วทั้งเจ้าอีลีเจ้าเดี๋ยวนี้ของปอจับลายเดียวก็ใส่กันการแต่ไม่มีทางแก่ ผู้หญิงตอแลออแอเดินเหมือนปลาไหลผู้ชายคนไหนจะไม่ได้ควงกับหลอน สมองของเธอหนักกว่าจราจรชนกันวอนรถวิ่งมาหลายคันชนกันวอนรถวิ่งมาหลายคัน ขอบคุณที่พักจากแม่นางน้อยด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ
จากมานะชัยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งศิลปินไว้ในความเมตตานี่คือช้างสุขพันธ์เพชรบ้านแพง
สวัสดีครับสวัสดีครับ โลโล เดวิดลุงรอสันดอรอเต้นขันทองนั่นเอ็นมาเป็นอาจินเป็นเด็กท้องนาเกิดมาบนเบนต่อสู้หากินเปิดดินกันดารทำไรทำนาบนฟ้าหนทางจากธรรมชาติรอคนอีสานจากกันลาตุเข้าลุงหา ถึงนาแต่ว่ากลับบ้านทำงานงานไม่เป็นหลักเจ้านายชักมือละบ่อยเอาเรื่องเองไม่ต้องมาออกความสงสารมือบาดน้ำตาชีวิตด้อยค่า ลงเมืองร้อยเกินสาวได้ไหมล่ะพ่อแม่จนยังเกิดมาลำบากหากินกันคือหอบความยากไรจำใจเผชิญต่อสู้หาเงินเพื่อเลี้ยงชีวะร้องเพลงประกวดไม่หวั่นว่าเด้ ใจจริงอยากเป็นนักร้อง บอกโชคไม่อำนวยดวงไม่นำพาพ่อแม่ท่านมาขัดหลังคงดีนำผมไปฝากคนดีลำเด็กละมุนสิงไงเป็นอาจารย์สมจิตยังไม่ได้เท่าของวงสิ้นดีกลับมาอีกทีในแบบลำเพลินนักเขียนคนใหม่ภูมิใจเหยียบยืนผมเพิ่มจนเบื่อน้ำตาตกพื้นอาจารย์ประดิษฐ์คนคิดชวนเชิญมาแบบเพลินเพลินและมีคำเตือนลูกโลดเพชรตกใจใครๆรู้จักคนงามเป็นหลักมีใครในเมืองแอ่งเรือเสียรักสั่งสาวหางเครื่องร้องไห้ใส่เดือนคิดถึงจันเพญผลงานชุดสาระอสม ลืมแล้วดูเราเปรียบไปไม่เห็นผ่านเสียตลอดอ่อนอ่อนมาเด่นผมไม่เคยเป็นคนดังเริ่มตัวคนไกลใจฉันอยากกระชับมิตรเป็นสิ่งรถจิตเกิดไปเหนือหัวลาบชีวิตฉันตั้งใจไม่กลัวจะไปให้ทั่วรับใจแฟนๆผลงานหลังยังมีตลอดอ่านยังเป็นหอบภูมิใจละแสนราบโลกแทบตายเรามิตรรักและตัวแดดและซึ่งและน้ำและใจและแฟนที่เชียร์ผมมาลำเพลินลำลำผมรักกันเราเกินไม่ขาดขอความสนาอ่านไม่ดีจากลูกโลดไม่ลา มั่นใจว่าอยู่คู่ตาท่านผู้หนุนหลังคนดังอยู่เคยเตะผลงานเฮียเล็กผลงานบอสโจผลงานบอดโจผลงานครูมีร่วมมือประสานอาจารย์ลาเมืองอุบลคนมีผลงานให้ความประสงค์ประสานกับลุงโล เพชรทอง เออสิวา อันนี้ผมเป็นลุงโลนะแม่เด้อคนละคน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  อันนี้สร้าง โอ้ย
อยู่ใช้ล่ะ ผู้ใดเอิญแจ้ง
เออ
รางวัลน้ำใจจากพี่พ่อแม่ทุกคนนะจ๊ะเด้อ
เอามากินนะ
ฮะ
เอามากินนะ
กินยังเลย
กินยังอ่ะ
โตเกียว
โอ้ย บุกโตเกียว
คนละเกี่ยว
นะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
บุกโตเกียว
ฝากสู้สายยันเลยนะจ๊ะ ปีนี้บทบาทเป็นพี่บ้า เป็นแก้วหนาหมา
หน้าบ้า
โอ้ เป็นแก้วหนามา เป็นบ้าบอสปี
ต้องพี่
ปีหน้าก็เป็นแล้วเป็นเลยเอามาขึ้นดอก
ต้องพี่กระเทาเบิร์ดปี
ไปจีล่างจุงบ้างนะวันนี้เด้อ หายใจก่อน ก้าวถึงแก้วนามา อยู่บ้านป่านกขาดอน บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าตัวเป็นคนไห้ หน้าตาเบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไล่คาเขาเอิ้นอีนามา แต่ยังน้อยดอกไฟทน จากยามไหนสิลุดพ้นเลย
เฮ้ยให้ละบัด
จากยามใดสิหลุดพ้นจากบ่วงนเวรกรรม เนื้อตัวดำเกินคนละส่วนหัวเป็นคือหมา ถ้าทั้งคือผีบาย้ำไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากฮ้องเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง น้อละคนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ ลันนา แดงแดงแดง
ตอนนี้นางแก้วนั่งอยู่บ้านในระหว่างที่หายังบ่มีไผกายกับผ่านทางมาพี
แดงแดง
ไปว่าพระเจ้ามาถือจังหวะ
เอาดนตรีขึ้นยันแค่มือนี่
เอาเร็วๆเห็นไหมเนี่ยอาจารย์
สามชา
เอานะ เอาละ
โอ้เอาละ
กำลังมวน พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
หนู คือแก้วหนามา อยู่กลางป่าดอกขาดอน กระท่อมเป็นเฮือนนอนอยู่มาแต่ยังน้อยเฮ้ยมาเห็นต่อคอยพักกันเซลพักกันว่าเขาเอิญนี่นามามาแล้วตั้งแต่นั้น เต้นเช้าขึ้นมาแก้วไม่เรื่องสิมาซอพอซอแม่สันเดะ แต่รางวัลอีกแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ย
โอ้ย
ทั้งเอาทั้งตด เหม็นพ่อแม่ ป้าแต่งหน้าขี้ไล่ปันยังว่าสวยอยู่ ส่วนแต่งหน้าให้ขี้ไล่แต่งไม่สิแต่งยังไงล่ะเหือ
จุดผู
นี่คือสิว่าเจ้าของงามเนาะอีพี
ธรรมดาล่ะเบิดบ้านมีผู้นี่ล่ะใครก็มอ แก้วน่ะสิไปซ่อพ่อซ่อแม่แต่ว่าตื่นขึ้นมามันเห็นพ่อเห็นแม่อยู่จ้ะว่าไปใส่แก้วเอิ้นหาพ่อหาแม่ก็ได้จ้า พ่อจ๋าแม่จ๋า ป้าคือหลายคนแท้ พ่อแม่ตั้งหลายคนยังไงสิหาพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋า
อ้อห่วย
อยู่ใช่
หันหลังขึ้นมา
อยู่พี่อยู่พี่
อยู่ใช่ล่ะ
ทั้งพี่ล่ะทั้งพี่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 
อ๋อ
อยู่ทั้งหน้าพี่ยังทั้งหลังมา
อยู่ข้างหลัง พ่อจ๋าแม่จ๋า
ยังละแก้ว
ว่าจังไหนล่ะลูกหลา
แกไม่เรื่องสิว่าจูฟัง
เรื่องหยังล่ะ
อุ้ยหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่จ้าว่าหมาตัวไหนดอก มันมาเห็นเราตกข้างเถียงหน้าห้องนี่ล่ะ
มากับพี่เบา
แก้วจำได้แก้วจะเป็นน้ำโมงามงาม อยากได้พอดีเลย
งามอีหลีไปละ
จ้า
กะสันไปเอาให้พ่อกับแม่เบิ่งกันนะลูกหลาไป
ตายอยู่นี่เด้อ
เออ
ไปไป
แก้วมา
เมียนวาวยังละเท่า
ละบัดนี้ก้าวถึงว่าพี่ต้องเจ้าหุ่น
เก็บได้บ่ล่ะ
หมาพ่อหมาแม่จังไดบาด
ย่านมันเป็นรักของเขามาอยู่
มันอีไหนล่ะมา
โอ้ว้าว
จากว่าเบาหมาตัวไหนผัดมา เบาลูกพญาก็รอกระเดีย สังพยานข้อขาดแกพระปิ่นทองมันเป็นคนเพิ่นบ่ได้เป็นหมา
มาแล้วจ้า
โอ้ว้าว
พ่อใหญ่ เออ
โอ้ว้าว
พ่อใหญ่
เสียงหมาตัวไหนวะ
เอา ป้าสวัสดีค่ะ
มึงยัง
อู้พ่อใหญ่ ลูกสาวเจ้ากี่หันน่ะ
เออลูกสาวพ่อเนี่ย
มันไปได้เบามาแต่ใส่
มึงยังมันเก็บได้อยู่ทางโกกดูหุ่น
เอ้ยจำได้จำได้แล้วจำได้จำได้
นั่นยังไง
เบาลูกพญา
ฮะ
เบาลูกพญา
ผู้ใดพญา
พระปิ่นทองนั่นข้อสิขาด
เขาเป็นท้องใจนี้
ใช่ล่ะเฮ้ย ลบสูเห็นแล้ว
ยังเวอร์
ออกปาด ออกมาแบบนี้อู้ว่ามันถากซื้อไหมวะ
งามงาม เด้งดึงนี่นี่
มีมึงเอาฮอดประตูโค้งวัดมาใส่
อยุ่ใส่ประตูโค้ง
พูดอยู่พุ่น
โอ้ย
พระองค์
เออ
แปลกแปลกแล้วนั่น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 บ่าวพระองค์บ่าวพระองค์
เอ้า
มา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 
เวอร์
เออ
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
นั่นมันว่าห้อยนี่ดีวะ
แม่นเลยพระองค์
ห้อย
อะดิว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 
ผู้ใดเก็บได้ผู้สาวบ่ ป้า
ไม่เท่า
ใส่นะ
สวัสดีหลานแก้วเบา
เฮ้ยบังอะไรคืองามแต่เอา
นี่อะไร
ผู้สาว
เอาไปดิ
ไม่ได้เอิญวะ
ผู้สาว
ฮะจ๊ะ
สวัสดี
ผู้เจ้า
ตื่นมาแล้ว
ผู้เจ้าแล้วทำไมกัน
เอ้า
อะไรแต่ญาติเนาะ
อันนี้มันคนหรือเป็นหมาฮะ
เออ
คนจ้า
คนยังมันหนาคือหมาแท้
เอาคนละคน
โอ้ยสวยกระดอ
มีมเบิ่ง จังหนึ่งก็คือคนอยู่แต่หนาตีจังคือหมาแท้
จ้ะ
เออ
โอ้นี่บ่ที่เขาซาเขาลือที่เขาบอกเขาว่า
สาวงาม
อีนางหนามานี่บ่โอ้
อ้าวเฮ้ย
ยากค่ะ
โอ้ย
ว่าเฮ้ยมันยังไงฮะ
คำขนามา สองคำขนามา เห็นมานามาแบบนี้น่ะ
อ่ะ
หมีกันยังอยู่ได้สิเบิ้งมานี่
โอ้ ย
อันนี้บางจันดา
โอ้ ย คนยังมันหนักเกียร์หนักกว่าเดี๋ยวฮะ
เทียบลาเทียบ
เอาอะไรอีนางหนามา
เออ
เอาว่าเขาขึ้นมาได้แล้ววะ
เอาเบา
อุ๊ย อันนี้มันวาวแก้วแก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
สิมาว่าเอาเจ้าจังไหน
เจ้าเป็นไผ เจ้าเป็นไผ
อันนี้มันว่าห้องข่อยไหม
เจ้าเป็นไผเจ้าเป็นไผจะมาตัวเบาเจ้า
ฟังไว้ดีอีนั่งหนามา
ตีหูฟังดีๆ
เขาเองนี่ละ คือพระรถปิ่นทอง
นั่งลง นั่งลง ถวายความเคารพ
พารถไปทอง
ขันว่าขัดข้อขาด
พารถไปทองผู้มักผู้มักผู้มักชักว้าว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 
เจ้าแก้วนี่ล่ะโอ้ยจะรู้จักว่ามักแรงเบามักแรงเบาหาไม่
ฮะ แลนเมา พารถไปทองผู้มักแลนว้าวนะบ่พี่คะ
เออ
ถวายบังคมพี่คะเจริญพี่
ไป
รอแท้ไปขี่ใส่หน้าจากบาทแน่
โอ้ ย โอ้ยเอาอะไรนั่งนำมา ในเมื่อเจ้าหูแล้วว่าเขาเป็นไผกัน ส่งวาวขึ้นมาเดี๋ยวนี้
และในตอนนี้
ตอนไหนล่ะ
นะอย่าชออะไร และในตอนนี้ และในหัวใจแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผแต่ว่าในหัวใจ สิคิดหาเด้อทางแกงแก้วสิลองเด้อเสแสง
เป็นยังไงบ้าง
ทำหัวแข็งบ่ยอมอ่อน ต้องรับปากสักก่อนเด้
<laughs> แล้วไปยังอีกบ้างเนี่ยฮะ
ต้องรับปากสากอนตามคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ต้องส่งคืนบ่ตกลงสิถิ่มว่าวดอกใส่พื้นเหนียวยัง
โอ้ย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  เดี๋ยว
ให้เพทาง
Stop stop
ไอ้เนาะ มาสร้างมาสอนลูกนะฮะ
มาเสือลองบ่เป็นหยังอย่ายังใจ อีนางแก้ว
โอ้ย
มาละ
เออ
ต้องสัญญารับปากกับแก้วก่อนเดี๋ยวบ่ล่ะ
ได้ ภาษาละปากสัญญาจะซื้อมันสิอย่างเอียงเจ้าอยากได้หยังต้องการหยังบอกมาเลย
แก้วยังไงเบ้าล้นนี่ให้แก้วไปเป็นพระแม่ชีในเรื่องนี้ว่างนะ
สามหาวสิดี โอ้ ว้าวยังมาบังสารลูกสารหลานเจ้าของ มึงว่าแบบนี้นะ
อันนี้
มึงไม่อยากข้อขาดบอกเขาอีแก้วฮะ
กะลองเบิ่งที่ละพระองค์ ระวังคอของมันฉันขาด กับว่าพระองค์ขาดอันนี้มันสิขาดก่อนกันสิถูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
มันหูเหรอฮะ
พระองค์พระองค์ ขอเดชะพระองค์เบ้าย่องเอาย่องเอา
มันมาหยองเดี๋ยวนี้
มันมักย่องตัว
โอ้ยตายแล้ว
ย่อง
บ่เคยหยองจากเธอ
อยากได้เบ้าน้ำเขาก็ว่า
ย่องมวน
เอาละ
เป็น
นี่ อีหนามา
โอ้ย อันนี้คำว่าจักอย่างนี้
ตื่นเบิดอารมณ์
ผู้สาวคนงาม
ผู้สาวคนงาม
เออ
โอ้ยว่าคนงามเหรอเฮ้ย
บทเบาย่องเอา
เมาไหม
สาวคนงามโอ้
จ้า
เห็นบ่
เอาละ เขาสิทำตามสัญญากับเจ้าก็ได้
จ้าพระองค์
ฟังไว้ดีนางแก้วเอ้ย
จ้า
วันที่30 กุมภา
30 กุมภามันมีอยู่ที่ละสู
30 กุมภา
ตัวมัน
ตัวมันตัว
30 กุมภา
จ้า30 กุมภา
ให้เจ้าถ่ายอยู่นี่ละ
จ้า
เดี๋ยวห้อยใส่เสนามาเนี่ยเอาขบวนมารับเจ้าเขาไปนี้เพื่อนได้บ้างตกลงตามนี้บอ
แกจะได้ผัวแล้วแม่จ๋า แกจะได้ผัว30 กุมภา พ่อจ๋าแม่จ๋า
30
เป็นพยานซอยแก้วเด้อโอเค
โอ้
อามาทหาร หมูเจ้าได้ยินเบอร์แล้วแม่นบอก
พอได้ยินจังใด
30 กุมภาอย่าลืมมาหาเด้อ
โอเช
บ่มาแม่หมอนเวียงหมอนร่องแท้ มกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา
เอาละ
นี่แก้วเอ้ย
จ้า
30 กุมภาจะมาเห็นดีเอามามันสิขาดก่อนเอามาเพื่อนมา
จับ
เมื่อไรหอมแก้มแก้วจะบาทนึงก่อน